ริมระเบียงเกสต์เฮาส์ เกสต์เฮาส์หรู ริมคลองอัมพวา กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ริมคลองอัมพวา ใกล้ตลาดน้ำยามเย็น ริมระเบียงเกสต์เฮาส์ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หลบหนีจากความวุ่นวายต่างๆ สู่ความเป็นอยู่แบบธรรมชาติชายคลอง ดื่มด่ำและชื่นชมกับชีวิตตามธรรมชาติของชาวคลอง การออกแบบตกแต่งภายในเน้นโทนสีม่วง บนชั้น2ของตัวเกสต์เฮาส์ โดดเด่นและประดับประดาด้วย ภาพสีน้ำมัน สวยงามโดดเด่น ห้องพัก จัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ เป็นส่วนตัวไม่ปะปนกัน การออกแบบตกแต่ง ตามสไตล์ธรรมชาติ ลักษณะย้อนยุคของบ้านคหบดีเก่า ห้องสำหรับรับประทานอาหารหรือห้องกาแฟ มุมกาแฟสด เป็นมุมที่ถูกออกแบบจัดมาตกแต่งไว้อย่างเรียบง่าย แต่โดดเด่นด้วยศิลปะ ประตูบานพับ แบบสมัยเก่า สามารถเปิดโล่ง สู่ระเบียงด้านหน้าชายคลองได้เป็นอย่างดี บรรยากาศของเพลงเบาๆ สบายๆ บริเวณหน้าห้องพักเกสต์เฮาส์ ถูกออกแบบตกแต่งไว้เป็นระเบียง มีเคาน์เตอร์บาร์สำหรับนั่งชมวิวทิวทัศน์ ริมระเบียงเกสต์เฮาส์อัมพวา สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ กับธรรมชาติริมคลองอัมพวา โดดเด่นสวยงาม สัมผัสกับชีวิตธรรมชาติ เส้นทางการเดินทางสู่ริมระเบียงเกสต์เฮาส์ จากศาลากลาง จังหวัดสมุทรสงคราม วิ่งตรง มุ่งหน้าเส้นทางสมุทรสงคราม ตลาดน้ำอัมพวา ก่อนถึงอุทยานร.2 ข้ามสะพานข้ามคลองอัมพวา ริมระเบียงเกสต์เฮาส์ อยู่บริเวณสะพานข้ามคลองติดแม่น้ำ ซึ่งท่านสามารถจอดรถด้านซ้ายมือในวัดอัมพวัน แล้วเดินเพียงประมาณ 40 เมตร เลียบชายคลอง ท่านจะได้พบกับบรรยากาศความเป็นส่วนตัว ของริมระเบียงเกสต์เฮาส์ ริมระเบียงเกสต์เฮาส์ บรรยากาศส่วนตัวริมคลองอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม